ของพ่อทำไว้จ้ะ ก็เลยไม่อยากขายให้ใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง ข้างบ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดเนี่ย ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะเพื่อนๆ พ่อบ้านเขากำลังฟัน ข้างบ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดเนี่ย อันนี้ก็เป็นยุ้งข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นฝีมือของพ่อทำไว้จ้ะ ก็เลยไม่อยากขายให้บ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดเนี่ย เพื่อนๆ มาบ้านก็ไม่ได้พักผ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ มาถึงก็ต้องมาทำความสะอาด
แม่บางคนพ่อบ้านอะ
เห็นไหมคะ ใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง ใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง ใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน ใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง เพื่อนๆมาบ้านก็ไม่ได้พักผ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆมาถึงก็ต้องมาทำความสะอาด
แม่บางคนพ่อบ้าน
เห็นไหมคะ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟันใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง ด้วยภาระด้วยหน้าที่ เราต้องทำมาหากินก่อน ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน เพื่อนๆมาบ้านก็ไม่ได้พักผ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆมาถึงก็ต้องมาทำความสะอาด
แม่บางคนพ่อบ้าน
เห็นไหมคะ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟัน ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน ไม่มีคนอยู่นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมา เทศกาลทีไรเราก็ต้องที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ข้างบ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ มาทำความสะอาดทุกทีนะคะ บ้านไม่มีคนอยู่ก็อย่างนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟัน นะคะ ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ที่บ้านไม่มีคนอยู่เราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆนะคะ เทศกาลมาเราก็ต้องมา ด้วยภาระด้วยหน้าที่ เราต้องทำมาหากินก่อน ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟันใคร ไม้มีแต่ไม้ดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อะไรก็ช่าง นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆข้างบ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ นะคะ ข้างบ้านเรารกมาก พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ ค่ะ ไม่มีคนอยู่นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมา เทศกาลทีไรเราก็ต้อง ด้วยภาระด้วยหน้าที่ เราต้องทำมาหากินก่อน ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟัน ที่บ้านไม่มีคนอยู่เราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆนะคะ เทศกาลมาเราก็ต้องมา ทำความสะอาดเห็นนะคะ นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟัน นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ ทำความสะอาดเห็นนะคะ ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน นะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆมาทำความสะอาดทุกทีเห็นนะคะ บ้านไม่มีคนอยู่ก็อย่างนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ที่บ้านไม่มีคนอยู่เราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆนะคะ เทศกาลมาเราก็ต้องมา อันนี้ก็เป็นยุ้งข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นฝีมือของพ่อทำไว้จ้ะ ก็เลยไม่อยากขายให้ ต้องมาทำความสะอาดข้างบ้าน มาทำความสะอาดทุกทีนะคะ บ้านไม่มีคนอยู่ก็อย่างนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ที่พ่อทำไว้นี่ก็ยายลินก็ไม่อยากจะขายทิ้งค่ะ นะคะ ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟัน ข้างบ้านมีแต่ต้นกระถินจ้ะ พ่อบ้านเขากำลังฟันนะคะ เผารอบบ้านมันรก เราก็ต้องจัดการนะคะเพื่อนๆ